จากเหนื่อยมาทั้งวันนะคะวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆแอนฝากเพื่อนๆกดไลค์แบบนี้นะคะบ่แม่นแบบนี้ <laughs> แบบนี้นะคะเพื่อนๆต้องกดไลค์ให้ถูกด้วยนะคะ <laughs> เอาขึ้นนะคะเพื่อนๆเอาขึ้นค่ะ <laughs> แอนไปซื้อ มะละกอมาตำนะคะเพื่อนๆของไทยมาดูว่าแอนได้อะไรมาบ้างนะคะและ2ถุงนี้จะอยู่ในราคาเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าแอนได้อะไรมาบ้างค่ะ มะม่วงนะคะมะม่วงค่ะ อันนี้พริกแกงกะหรี่ค่ะ มาดูว่าในราคาของวันนี้ เราจะหมดไปเท่าไหร่นะคะอันนี้ หมูหย่อนะคะเพื่อนๆหมูย่อแอนสิใส่แบบนี้ค่ะ อันนี้ แอนซื้อมากินเองค่ะ ของพนักงานค่ะเพื่อนๆ ปลาร้าอันนี้แอนออกมาอยู่ข้างนอกนะคะเพราะว่าจะได้ไม่กรีด น้องของสาวอุดรเขาทำกับข้าวอยู่ในครัวนะคะเพื่อนๆ นู่นนี่นั่นก็เยอะค่ะ อันนี้เต้าหู้นะคะเพื่อนๆแอนจะใช้เต้าหู้สดแบบนี้นะที่ร้านน่ะ มันของมันขาดนะคะแอนเลยไปเอามาเพิ่มวันนี้ วันจันทร์ที่แล้วเขาส่งของน่ะของมันขาดเราไม่ได้เยอะค่ะเราก็เลยไปเอามาเพิ่มให้ มันถึงวันจันทร์เราค่อยสั่งมาอีกค่ะ นี่ค่ะ เราจะใช้แบบนี้นะเป็นเต้าหู้สดนะที่เราขายนะคะ อันนี้ขายดีกว่าเต้าหู้ทอดนะ เราจะมีทั้งเต้าหู้ทงเต้าหู้ทอดด้วยนะคะที่ร้านอันนี้จะ เป็นเส้นขนมจีนนะคะแอนจะใช้แบบนี้นะเพราะว่ามันเหนียวดีค่ะเพื่อนๆอันนี้ไม่ได้ค่าโฆษณาจากเขานะคะแต่อยากให้ดูของอร่อยนะคะเพื่อนๆที่อยู่เมืองนอกนะคะนี่แอนชอบมันนุ่มมันเหนียวดีค่ะ อันนี้เต้าหู้นะ เต้าหู้ของเรา ขนมจีนค่ะ ขนมจีนนี่ได้มาเยอะเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ทีเด็ดค่ะ หอยแครงพันปีค่ะเพื่อนๆนี่ทำไมถึงเรียกว่าหอยแครงพันปีเพราะเขาไม่สดค่ะเขาอยู่ในตู้แข็งไม่รู้กี่ปีกี่ชาติแล้วค่ะแต่คิดอยากจะกินนะคะเพื่อนๆวันนี้จัดไปนะ หอยแครงพันปีค่ะ อันนี้เราซื้อมาให้แบบพนักงานกินนะคะเพื่อนๆ ถุงแรกผ่านไปนะ อันนี้ไม่บอกก็คงจะรู้นะคะว่าอันนี้อะไร อันนี้คือเท้านะคะ ตีนค่ะ <laughs> ตีนไก่ค่ะ <laughs> แล้ว ผักสดเราได้มาไม่เยอะวันจันทร์โหระพาเราขาดนะ เราก็จะไปเอากันแบบนี้มาแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ เขาจะขายอยู่ห่อละเป็นห่อแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้มาเยอะนู่นนี่นั่นค่ะ อันนี้ผักขานะคะ นี่ผักขาค่ะ อุ๊ย ผักขานะคะ นู่นนี่นั่นค่ะ ผักสดของเรา นี่ค่ะ ไว้ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้นะ ผักสด อันนี้ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวจะมาแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ จะแพ็คมาอยู่ในราคาอยู่ในปริมาณ200 กรัมนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วก็จะมาถึงจุดสำคัญนะคะ มะเขือพวงที่ทุกคนว่า สงสัยว่าทำไมแอนไม่ใส่ในแกงพะแนง แอนจะเอาให้ดูนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆรู้ไหมว่าอันนี้เขาราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวแอนเอาบิลก่อน แอนจะเอาบิลให้ดูนะคะ อันนี้ไม่ได้จกตาเลยนะคะ จะพูดให้ฟังแบบนู่นนี่นั่นเลยค่ะ ตกเป็นเงินไทยก็อยู่100 กว่าบาทค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ มีอยู่แค่นี้ แอนกินคนเดียวไม่อิ่มนะคะ นี่ค่ะจริงๆค่ะ อย่าให้พูดเลยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆ เพื่อนๆจะว่าแอนโกหกนะคะ แอนไม่ได้โกหกนะคะ แล้วเราได้ทีเด็ดมาค่ะ มะละกอนะคะ มะละกอค่ะ อันนี้เราจะเอามาตำวันนี้กินกับ หอยแครงพันปีค่ะเพื่อนๆ ได้นู่นนี่นั่นมาก็ ไม่ค่อยจะ อันนี้จะเอามาผัดค่ะ อันนี้ เพื่อนๆที่อยู่เมืองนอกนะคะ แอนจะให้ดูนะ นี่ค่ะ ใครที่คอเส้น คอก๋วยเตี๋ยว คอมาม่งมาม่า อันนี้ช้อนเดียวอยู่หมัดนะคะ เราปรุงน้ำ เฮาปรุงน้ำซุปขึ้น แล้วเฮาก็ใส่อันนี้ไปแค่1ช้อนค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ เราได้มาในราคาใน2ขวดนะ มะม่วงนี่ค่ะมะม่วงเขียวนี่แอนได้มา4ลูกนะคะเพื่อนๆ มะม่วงเขียวนี่ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ค่ะ4ลูกนี่ แค่ 80-90 โครนเองค่ะไม่ค่อยแพงค่ะจับต้องได้นะคะ จับต้องได้ค่ะ วันนี้เราไปซื้อของมาอยู่แค่ถุงนี่ เดี๋ยวจะเอาให้ดูนะคะเพื่อนๆไม่ได้จกตานะ นี่ค่ะ เป็นเงิน เห็นมองเห็นไหม 2,089 โครนค่ะแค่2ถุงเล็กๆแบบนี้เองนะคะที่เมืองนอกนี่มีกินทุกอย่างแต่ เขาเรียกอะไรอ่ะ แต่ก็แพงนะคะเพื่อนๆแต่แพงเราก็ต้องกิน เราก็ต้องใช้เราก็ต้องมีชีวิตอยู่ไปให้ได้ใช่ไหม แค่นี้ค่ะวันนี้ไป หามะละกอมาตำแต่ได้นิดๆหน่อยๆติดมือมาด้วยค่ะ Hej hej.
Jag tar med dagens lunch, tack.
Ta med lite här.
Jag kan ta här.
Si.
Och så en bricka också.
Ah. Nick detta. Vill du ha ris?
Jag lite grann. Där ska vi se, jag tar lite.
Får se. Så.
Jag kan ta lite kycklingrätten där.
Ja.
Och så den med räkor.
Mm.
Och sen kan jag ta
Oj.
två vårrullar.
Mm.
Och det där friterade, det är
Ja, friterad kyckling.
en sån då, tack. Nej, men det är bra.
Mm.
Annars blir det alldeles för mycket.
<laughs> Varsågod.
Tack snälla.
Vill du ha ris?
Ja, tack.
Så.
Allt utom kött.
Ja.
Alltså kyckling kan jag äta, men inte sånt här mörkt kött.
Mm. Det är bra.
Jättebra. Tack så mycket.
Varsågod.
ทักทัก ทักทัก Hej då. Hej hej. Hej hej.
Hej, lite lunch.
Äter du här?
Ja.
Mm? Ska se. Så, 98. เพื่อความสะดวกของเราเราจะเก็บตังค์ก่อนนะคะเพื่อนๆ สู้อ่ะ แล้วเราจังเสียนเริ่มตักอาหารจ้ะ จังสิบ่อนงงค่ะ สู้อ่ะ Den?
Ja.
Ja. เว้ย เกือบโดดออกค่ะเพื่อนๆ
Det är lite av den. Och så där lite av den. Ja, det räcker med två.
Ja.
Och så tar jag några vårrullar.
ไม่ค่ะมือนะ
Så blir jättebra.
Varsågod.
Tack så mycket.
ลูกค้าได้ห้องน้ำค่ะ แอนบ่ได้ ดูดฝุ่นคือเก่านะคะเพื่อนๆเพราะว่าแอนดูดก้อนแล้วต้องออกมาถูค่ะ เก็บขยะแล้วรอบแล้วนะคะ เพราะว่ามันเสียงดังค่ะ มาถึงนาทีสุดท้ายของการเปิดร้านแล้วนะคะ
เราทำแบบนี้ทุกวันนะคะ เมื่อใดบ่ได้อยู่ฮอดค่ำกะ เด็กๆค่ะ
บางมื้อเราก็ได้ทำความสะอาดก่อนร้านปิดนะคะ บางมื้อเราก็ ร้านปิดเรา จังได้ทำความสะอาดแล้วแต่ มื้อแขกน้อยแขกหลายค่ะเพื่อนๆ คือมื้อนี้แขกหมดเร็ว เราก็ได้เฮ็ดแต่เร็ว เราก็ได้กลับบ้านเร็วนะคะ คันมื้อใด แขกหมดช้าเราก็ได้เฮ็ดตามที่แขกหมดนะคะเพื่อนๆแล้วแต่สถานการณ์ค่ะ บางวันแขกเยอะบางวันแขกน้อยอะไรอย่างนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ อีกสัก2 นาทีสิเห็นท่าจะได้ค่ะ แอนก็จะได้ไปปิดร้านกลับบ้านนอนแล้วค่ะ หลังจากเหนื่อยมาทั้งวันนะคะวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดไลค์แบบนี้นะคะบ่แม่นแบบนี้ <laughs> แบบนี้นะคะเพื่อนๆต้องกดไลค์ให้ถูกด้วยนะคะ <laughs> เอาขึ้นนะคะเพื่อนๆเอาขึ้นค่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ และวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ